สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดข้อ 5 เรื่องอินทิเกรต2ชั้นนะครับ โจทย์ให้มาว่าจงคำนวณค่าอินทิกรัล i เท่ากับปีกกา2อันวงเล็บ x กำลังสองบวก y กำลังสอง dx dy โดยที่ r เป็นบริเวณที่กำหนดโดยวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ4เนื่องจากโจทย์กำหนดเป็นวงกลมการใช้พิกัดเชิงขั้ว r เซตาจะทำให้การคำนวณง่ายขึ้นโดยใช้ความสัมพันธ์ x เท่ากับ r cos เซตานะครับ แล้วก็ y เท่ากับ r sin เซตาเนื่องจากการเปลี่ยนเป็นพิกัดเชิงขั้วมีการเปลี่ยนแปลงตัวแปรจาก dx dy เป็น r d dr แล้วก็ d เซตานะครับ จะได้มาแบบนี้คือปีกกาตัวนี้แล้วก็2กับ0แล้วก็พื้นที่ทั้งหมดคือ0แล้วก็2พายนะครับ ดังนั้นการอินทิเกรตชั้นในจะเป็น r ส่วน n dr เท่ากับ r n บวก1ส่วน r บวก1แล้วก็ใส่ d เซตาข้างหลังนะครับ จะแทนค่าจะได้เป็น r กำลัง4ส่วน4มี2กับ0เป็นตัวแปรเท่ากับ2กำลัง4ส่วน4ลบ0กำลัง4ส่วน4เท่ากับ16ส่วน4ตัดกัน16กับ4จะได้16กับ4ตัดกันนะครับจะได้เท่ากับ4แล้วก็ d เซตาข้างหลังต่อมาเป็นอินทิเกรตชั้นนอกจะเป็น2เซตากับ0 4 d เซตานะครับ จะได้ตัวแปรมาเท่ากับ4เซตาส่วน2พาย0เท่ากับ4 2พายลบ4 0เท่ากับ8พายนะครับคำตอบข้อนี้ที่ได้มาก็คือ8พายนะครับขอบคุณครับ